ปีที่แล้วนี่ก็ บ่ถึงทุนนะครับบ่ได้ทุนนะครับ ร่วงลูกใหญ่นะครับ อากาศสภาพอากาศ ว่าสิได้ไปเหนือ ว่าสิพาทุเรียนขึ้นเหนือก็เลยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละปีก็เด้ เบิ่งปีนี้พี่น้อง ใบสวยนะครับ ใบสวยพุ่มสวย เป็นจังไดพี่น้องปีนี้ สิได้ดอกบ่สมความคิดบ่นะครับ ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่าวศักดิ์ก็บ่ค่อยได้ซื้อปุ๋ยนะครับ เพราะว่า ซื้อไว้แล้วตั้งแต่พุ่นนะครับยานี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อ เหลือยาเก่า ยานี่พี่น้องเอ้ย เหลืออิหยังนี่ ตัวนี้แพ็คโค ตัวนี้ทิโพนิว นี่ เหม็นตัวนี้ มาลาไทออน ตัวนี้หยัง ยานอก แม่นเบิดเลยพี่น้อง แพ็คโค นี่ก็เป็นไทอามีท็อกแซม ปุ๋ย0 52 34ยาไรแดง ก็สิประมาณนี้นะครับ ที่บ่าวศักดิ์ใส่ มีจับใบ ยากลุ่ม3กลุ่ม3กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม6นะครับ ใส่ซับ หมุนเวียนกันนะครับ ที่ประมาณนี้นะครับ ที่บ่าวศักดิ์ใส่อยู่ แต่ก่อนก็อยู่พุ่นแล้วพี่น้องมันหัก เลยคุ้มไว้ ก็สิมีจับใบนะครับ ขาดบ่ได้ ขาดได้ ยาฝังเข็มนะครับ ใส่ต้น ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับโดนๆทีนึง คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านนะครับ บางทีอาจจะ ไปสาจังหน่อยเด้อพี่น้องเลย หากงานนะครับ ค่อยได้ จับโทรศัพท์นะครับ มืดผลมาเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ